คนที่มีท้ายบัตรประชาชนเลข2หรือเอาเลข3ตัวบวกกันจนกว่าจะได้เลข1ตัวแล้วมาได้เลข2คนที่ได้เลข2ฟังให้ดี คนหมายเลข2ห้ามทำงานคนเดียวฟังนะคะเมื่อไหร่ที่คุณทำงานคนเดียวคิดคนเดียวเริ่มต้นคนเดียวหรือทำอะไรคนเดียวก็ตามคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้ไม่ได้แช่งนะคะแต่คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จเลข2ตามตำราคือเลขคู่ ถ้าคุณทำอะไรเป็นคู่ไม่เป็นคี่คุณประสบความสำเร็จง่ายกว่าทุกคนทุกเลขเลย เพราะเลข2ต้องทำงานเป็นคู่ สมมุติว่าคุณอันนี้คือสมมุติเข้าข้างออนไลน์ไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเราอยู่ในเรื่องของออนไลน์สมมุติว่าคุณนะคะ มีทีมงานคนเดียวรวมคุณเป็น2โอ้โหลุ่งกระชูด ฉุดไม่อยู่ แต่พอมีคนมาเพิ่มอีกคนเป็น3มันเป็นเลขคี่ให้คุณรีบหาคนมาอีกให้ได้เป็นเลขคู่ คุณต้องทำงานหรือทำอะไรเป็นเลขคู่เท่านั้นซื้อหมอนต้องซื้อคู่ซื้อตุ้มหูต้องซื้อเป็นคู่ซื้อรองเท้าต้องซื้อเป็นคู่คงไม่มีใครซื้อเดี่ยวเนาะปัญญาอ่อนแล้วนะคะคุณจะเป็นคนที่มีอารมณ์อยู่เหนือเหตุผล คนหมายเลข2นะคะ ทำไมคุณต้องทำเป็นคู่ เพราะคุณเป็นคนที่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล เมื่อไหร่ที่คุณคิดคนเดียวทำงานคนเดียวอยากรวยคนเดียวคือกูจะทำอ่ะแต่กูไม่ชอบมีทีมไม่ชอบทำเป็นคู่อะไรก็ตามฟังนะ ผิดแล้วค่ะไม่ได้เพราะคุณเป็นคนอารมณ์อยู่เหนือเหตุผล พังค่ะนะคะคนที่ได้เลข2คุณไปดูนะว่าสิ่งที่ครูพูดที่ย้อนมาย้อนอดีตมาจนถึงปัจจุบันมีตรงบ้างไหมนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ให้ไปทำอย่างที่ครูบอกวิธีแก้นะอย่างเช่นทำทุกอย่างให้เป็นคู่คู่ซื้อแจกันซื้อเป็นคู่ซื้ออะไรให้พยายามเน้นคำว่าคู่นะคะคนหมายเลข2นะแล้วอารมณ์ของคุณมันจะโหลดลง มันจะทำให้คุณมีเหตุผลมากขึ้นงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จ